ข้าวนุนแซ่บยอาเยข้าวจนติดผมจก็แซ่บ <laughs> ความแซ่บแมงสบายดีนะทุกคนนะวันนี้ข้าวกะข้าป่านะข้ากะมีแม้แล้วก็น้องแน่แล้วก็พ่มมีเบ้าสมพงแล้วก็เบา้ายืนแล้วก็น้อง

ไม่เห่นเลยอ่ะนอนนอะพี๊บพี่บ ไอ,อีลุงไปละแกกที่เรานั่คือ้นงาในองค์ผมนะมึงได้แขกเมื่อไรผมอยู่นั่งนอกหลังจำนี้เสร็จต,ตัดขายเวทนั่นไหมตัดนี่ตัดแหลกซินให้แม่มนนอ่าแล้วก็ตัดหน,าาน้าผาอีมุนตัดเทอมอกเออนี่เราเฮ้ยอีมุนตัดเครื่องนึงนั่น,นเลย ซึ่งน้่มันซึ่งเติมลมน่ะอันนั้นเูืเลาะแลอันนั้นะน็อตนอันีละนอตนะล่น้ำมักองแทุ้นแดยนะุนดอนรถน พอแล้วบ่กระท้อนเจ็บก้นได้ไรมันอ่อนนะมันตีมันสอดอ,อ้ไรน่สอดตีตมันอ่นอนตีมันสอดมันเยียดตินแลขับไปตามทางมาเยียดตินเหาะเท่านั้นแหละ เนื้อหมูนะ่้งเยอะแค่ไประดังไหมอันนี้ล่ะไม่ประพักขกนะ้าวยังไม่ได้ป้องจำแต่นนเนี่ย นี่รายหน่อยชึ้งดตอนนี้นะรอ่นี้วนี่กระบอกกระกกระบอชงึนี่้นี่

หน้าเมาผมมาหอดแล้ว mhm. ก็ตัวผู <t ell an> ้อื่นผู้อื่นมีบ้าน้ำเติมแน่มาตัวอื่นดีบ้านน้ำมาแล้วก็ขึ้นทำทำมากรีละมาหอดมาหอดล่ะมาอยู่บนเสาเซอร์เพราะแสบตาเราเงียบเซอร์ผมเลยไม่นี่เกาดีเกาลอย ฮัมมัอยู่เปล่าจะบออยู่ก็ชอบเจ้าัมมาฮอดบอแล้วนะพอพอดีเซอร์เบสเฮาเฮ้อนันเดอร์เบสนี่เด้อคาตาคิกบอนน่ะัรูดฮาอาเดอตัวนี้เดอฮรูดลงนีี้โกเซอร์เบสไม่เห็นปลาพราไลายนอุ้ยมือเด่ที่เออนะเสียงเดียวเพื่อละมานเออนะเพละมานเอาเม็ดเบสนี่กูนี่เบสกันนี่นย แบ่เงี้ยเพื่อนอันนั้นมันหักปัดอ้อดีน้อยมุดีนอ๋อไปบีบมันดีนกบตัวมันใส่ไม่ตอดกบนั่นปมาด๊กี้เ้ยกีหมยบกกี้กี้นะมูมาเซอร์เบสอยู่นี่ก็มาพาวตัวมันก็จะเซอร์เบสมันเยอะมากมันเป็นสกอยได้มันก็เยอะหอมาเซอร์เบส คิดเบต้งคืนนี่ปากโกศนะปลามันบีตอดเนาะโอล้มันล้มันละลมัยโอน,ม,น,ม,นมันมีกินเบตใอจุดจุดปากดจุด,ดนี่มันอันรอดไม่รอดมากอย่น,น

này cả mèo coi xoài hết cái đang như kèm không? Càng hào cà hết anh này. Hết đang phá. Ừ. Mà mận cái nhang ngon như ừ. chung nữa. Ừ. này. Nha. Xoài chôm sấu nó. Ừ. Chưa này hệt แกงเด็ดนี่เลยนะอันนี้กับแกงข้าวเดียวเนาะอมืมันยามันน้อยมีไปจนมีเห่าจังนาไี่นะ่ะ <c oughs> เอากะมาเลาะมินเฮดเอ้ยม,ม, <c oughs> มีเมนเฮดตาบได้เลาะอีกมันมนะีนเฮดตาบเลยยอแกงถุงแรงมีกินม, <c oughs> มีพิรุษ กจีเฮาเนี่ยค่ะจ yeah. yeah. ีก mm. mm. ีาเล้วีางงย่างเย่าแต่าีันี้จะเฮาก็ไปจอบอันเฮาเลอบไปชอบแบบเยอะอยู่โยนะเลาะยอะมันัเยอะปลยที่เราบดนี้จะปลุกปุ๊บลาชอยกินเฮาเลย เขียนมาแค่เจ็ดบาทอันนี้โยนว่านะอืมอันนี้กะของน้องคอยนะเป็นได้ในป่าบนอ้าพอหืบเป็นจังยังเจอยันเนออ้บ่เจอเนอวอได้บาพูดข้างแน่โอ้หมุกม้านแล้ววันนี้ นอนกับมีลับปัดแม่ไม่แลงกันนั่งเฝ้าอันคิดเบสนะบอกอนด้ตกนใตกน้อันนี้ลเมือนน่ะปากดเนาะเอาไปคอยปอนลอกได้อย่ามันรุดเด้ออีพอเอ็ดสายยาวเหยจะได้สัน อันนี้ก็จีนกบ่จีนกนกนกระเซลอยู่ที่ไหนนะคนตนนะมัน,ทนนะเท่นี่นเองนะเอ็นปิ้งบอปิ้งกินปิ้งเอาตัวนี้นะเก่งเก่งเห็ดกับปิ้งนกอาหารมาือเลงนี่นะ,ะเกล่ดน,น้ำได้มีกระเลนอีก họ okay. cả mà l้าง hết nó mình dỡ cả nước này nè l้าง cho nó lắm nè đổ แก้วชื่อแกงเห็ดนี่กะอื้มอืมนี่กะขางมอแกงเห็ดป้าขวัญอันนี้กะปิงนกกับกระห่อหวะ่ะเฮ้ยกันกระเล่นเออ ยี่ว่อกันไหนมึงกิกอนอีกนะก๋วอจั๊นหดล่ะแกงเห็ดไี่ เจะมาเซอกษามีัวนี่ปลาเพื่อน่เออปลาพันนเออ,ออเออปลาคอนอะไรอย่งไดนี่คิดเบดแล้วอ่ะเอาเอาผาทุบบอคิดเบส <c oughs> ต้มไปแล้ไแม่ปีงกะปีงี้จ้ามกจ้ามต้มตัวเยอะมึงไงยู่ป้ง่ะปีงกระซ่บ,บละย่างอยู่นี่ เอายื่นโยนเอาแล้วนี่กะแม่คอยโคว์ปานะเพอนสิปลิงก็หมีดไปตั้งนีเหาน้ำมีดน,น่ะลักกว่ามีดน,น่ะเค้าวกว่าพ้าก,าก,าก,าก็นิเหาขัมมันเนอะพานั้นเลยนะเอากับมาโคปลานะสิปลิงเอา กังน้อยกับพ่อยู่โตเอ้าดอกโอเคจามจามแซ่บปีแซ่บ ขึ้นไวในน้ำหักเพิ่มไปไมก็หักก้าวห <c oughs> อกะตามมาคิดเยอะกินกับปิงป่ายิงก,กับปิงป่ากับอันปิงน,นกนะแล้วก็แกงเห็ดพอ ในการเป็นปลานะปิ้งปลาสุกแล้วกะจังกินข้าว่นะก็มีห้าวกินตัวใหญ่ห้ามกินตัวเล็กรักเจรเแหน้ำกปลามำกับมอผลนำแน่นะน่มีมีน้ำด้เข็มเข็ม ขาจะดีหนหมเกียวมันเนาะข้างบนนี <c oughs> อ่อ เข้าวน่นแซ่บอนข้าวจนติดผมจกแซ่บความแซ่บแหงนม่ี่อนตาไอหันา้งดำหัวปลาข้าวนีีนตาแล้วกับแกงเข็ดจำเจียวอื่นดีมดเสีเท่าข้าวข้าไปได้แข้าวแขงบ่ลกมา้จ้ะ เชื่อบงเชือบงเอาเข้าเข้าเว้าได้อ่อนเราเมันเด็อ่อนด้วยยืดเข้ากระชอนเข้าอกายยังไงก็ทำอ่อนดีเลยมาทำามุ่งคนต่อไปเนยตู e ไม่เปิดหรอถ้าดงไม่ต้องไม่เปิดทำไม mama của họ hưng mama bội mẫn chắc luôn mày mong khoai mày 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 đi mày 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 mày